มาต่อกันที่ข้อที่ 2 นะคะ การแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ ซึ่งครูจะสอนวิธีการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB โดยการใช้วงเวียนค่ะ ลำดับแรกนะคะ ครูจะให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง และกางวงเวียน ให้มีความยาวมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง AB โดยใช้การประมาณค่ะ ต่อมาครูจะให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง และสร้างส่วนโค้งเหนือส่วนของเส้นตรง AB และสร้างส่วนโค้งใต้ส่วนของเส้นตรง AB ต่อมานะคะ ครูก็จะให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง โดยใช้วงเวียนที่มีความกว้างขนาดเท่าเดิม และสร้างส่วนโค้งเหนือส่วนของเส้นตรง AB และส่วนโค้งใต้ส่วนของเส้นตรง AB นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ส่วนโค้งทั้งสองเส้นนะคะ จะมีจุดตัด ครูให้จุดนี้เป็นจุด C ด้านล่างก็มีจุดตัดของส่วนโค้งเช่นกัน ครูให้จุดตัดนี้ชื่อว่าจุด D จากนั้นนะคะ ครูจะลากเส้นเชื่อม ระหว่างจุด C และจุด D เราก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง CD จะแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะได้จุดตัดจุดหนึ่งที่เป็นจุดตัดของส่วนของเส้นตรง CD และจุด ซึ่งเราจะได้จุดตัดจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างส่วนของเส้นตรง CD และส่วนของเส้นตรง AB ครูจะให้จุดตัดนี้ชื่อว่าจุด O เราก็จะได้ว่าจุด O นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AB หรือจุด O แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB นั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ ไว้เจอกันใน EP ต่อไปค่ะ